การเห็นชนิดที่ละมิจฉาทิฐิที่ปรารบอัตาและโลกข้าแต่พระองค์ผู้เจริญบรรดาทิติที่ประกอบด้วยวาทะว่าตนหรือประกอบด้วยวาทะว่าโลกเกิดขึ้นในโลกมีอยู่ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญภิกษุจะตั้งต้นกระทำในใจอย่างไรจึงจะละทิฐิเหล่านั้นได้จึงจะสลัดคืนทิฐิเหล่านั้นได้พระเจ้าข้า จุนทะบรรดาทิฏฐิที่ประกอบด้วยวาทว่าตนหรือประกอบด้วยวาทว่าโลกเกิดขึ้นในโลกมีอยู่มันเกิดขึ้นในอารมณ์ใดนอนตามอยู่ในอารมณ์ใดเรียกร้องอยู่ในอารมณ์ใดเมื่อภิกษุเห็นอยู่ด้วยปัญญาโดยชอบตามที่เป็นจริงซึ่งอารมณ์เหล่านั้นอย่างนี้ว่านั่นมิใช่ของเรานั่นมิใช่เรา นั่นมีใช่อัตตาของเราดังนี้การละซึ่งทิฏฐิเหล่านั้นการสลัดคืนซึ่งทิฏฐิเหล่านั้นที่เกิดขึ้นแล้วอย่างนี้ก็ย่อมมี